สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พา FC มาตามแนวทางเลขฮานอยของคุณพ่อลึกลับนะคะ ถ้า FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมิดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะสำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 65นะคะ ว่าของคุณพ่อลึกลับ จะมีแนวทางโตเด็ดโตดี โตเด็ดโตดีโตใดมาฝากแฟนคลับแฟนช่องใหม่พารวยนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะสำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ ก็ลองมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับวันที่ 7นะคะ เลขวิ่งนะคะก็จะวิ่ง 8 กับ 1 นะคะ เลข 3 ตัวนะคะ จะมี 081 581 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวนะคะ จะมี 08 81 01 58 51 นะคะสำหรับตัวเน้นของคุณพ่อลึกลับนะคะ ก็จะมี 081 08 81 51 นะคะสำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ FC ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้า FC ท่านใดเบิ่งบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ ถ้าแอดว่าผิดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะสำหรับตัวเน้นแล้วก็ตัวรองนะคะ FC ก็ลองพิจารณาเมืองนะคะสำหรับเลขวิ่งก็จะมีวิ่ง 1 กับ 8 นะคะ FC ถ้ามักวิ่งก็เล่นวิ่งได้เลยนะคะมื้อนี้มีแนวทางเลขลาวนำนะคะ มีเลขลาวนำก็เอา หรือว่า FC ท่านใดมักของคุณพ่อลึกลับก็เอาไปเล่นลาวได้นะคะ เพราะว่าของคุณพ่อลึกลับไปได้ทั้งลาวทั้งฮานอยเลยนะคะ ชุดนี้ไปได้เบิดมือเลยนะคะ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเมืองนะคะสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับนะคะ ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นแอดกาวาจะพาไปขออยู่เชือกผูกคอตายแล้วก็จะไปขออยู่ที่ดอนธาตุด้วยนะคะรอลุ้นรอรับชมนะคะ ว่าจะได้แนวทางตัวใดนะคะสำหรับของเสือกผูกคอตายแล้วก็ปู่ย่าดอนธาตุนะคะนี่นะคะถ้า FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอร์ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปหาแนวทางเด็ดๆดัง ๆ มาฝาก FC นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอร์ก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ